สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ White Gallery นะครับผมและตอนนี้เราอยู่กับ
เอมม่าค่ะ
เอ็มมาวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกัน
เอ่อสวนส้มค่ะ
สวนส้ม My Garden เนาะที่อยู่ตรงม่อนแจ่มเชียงใหม่ โอเค เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันนะจะเป็นยังไง ไปดูกันครับผม มาเอ็มมาเดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้กันเถอะ ชอบชอบหน้า หรือว่าได้หมด
ข้างนี้ดีกว่า
หนึ่งหนึ่งสองสามเอ็มมายืนหันหน้ามาทางนี้ ข้างหน้าต้นส้มอะไรอะไรโอเคหนึ่งสองสามตอนตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดทำทำงานอยู่เนาะต้องต้องจบไปหน่อยยี่สิบแปด
ใช่ ใช่
ไม่ทำไมทางทางเขาก็ชันเหลือเกินเราควรไปเดินตรงนู้นไหมตรงที่มันเป็นแบบไม้ไม้อะเอ็มมาเอ็มมาทำงานอะไรถามได้ไหม
เอ่อตอนนี้รับงานเขียนแล้วก็กราฟิกค่ะ
เดี๋ยวนี้ได้รับถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ไหมไม่
ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยค่ะ
อ๋อโควิดหนักนะช่วงนี้
ใช่ เชียงใหม่น่ากลัวนิดนึง
จริงเมื่อกี้เอ็มม่าก็ถามว่าเคยติดโควิดหรือยังโอเคขอลองย้อนแสงดูหนึ่งสองสามโอเคสวยเลยแบบย้อนแสงนี่คือกลัวตกใช่ไหม
ใช่ เพราะว่า
เพราะว่า
อาทิตย์ที่แล้ว
เหรอ
เพิ่งสไลด์ลงไปอ่างแก้ว
เป็นไร นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่แค่นั้นเออเออนั่งได้ดีดีเลยหนึ่งสองสามที่หนึ่งสองสามโอเคตรงนี้แหละซิทดาวได้เลยปลอดภัยแน่นอนโอเคดีมาหนึ่งสองสามที่เฮ้ยดีดีดีหนึ่งสองสาม นั่นเลยอ่ะหนึ่งสองสามไปไปกันเถอะอีกทีหนึ่งสองสามเออขอข้างๆอยู่งั้นแหละงั้นแหละหนึ่งสองสามโอเคเฮ้ยทีหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งสองสามขอหันหน้ามานิดนึงได้ไหมหนึ่งสองสามโอเคตอนนี้เรามาอยู่สวนเก๊กฮวยที่แบบอยู่ข้างๆกับสวนส้มเมื่อกี้เนาะห่างกันประมาณสามร้อยเมตรเพราะว่าสวนส้มเมื่อกี้ดูหนทางลำบากเหลือเกินที่แบบจะลงไปถ่ายนี่นี่อันนี้สวยนี่สวย
หอม
ผอมคือ
หอมกลิ่นเก๊กฮวย
อ๋อหอมได้ยินเป็นผอมนึกว่าแบบเดินจนผอมเพิ่งเคยเห็นดอกมันเชื่อปะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ใช่ข้างในเนี้ยตรงนิดเดียวพอนิด
นิดแค่ไหนคะ
แค่นี้
โอเค
<laughs> โอ้กลิ่นหอมมากเลยอะ
จริง
เอ่อเอียงเอียงไปหาดอกไม้ก็ได้นะโอเคแต่แต่หน้าบิดมาทางนี้ได้ไหมบิดมาหาพี่อะโอเคอย่างนั้นหนึ่งสองสามสวยจับตาไหมถ้าถ้าถ้าเอม่าเอียงอย่างเงี้ยเออใช่
ลง
ยากยากว่ะ
ลงไปแค่ไหนคะ
เกือบแนบดอกไม้
โอเค
อ่าหนึ่งสองสามเอออุ้ยมันเตี้ยไปป่ะตรงนั้นอะเข้ามาอีกนิดนึงตรงพุ่มนี้ก็ได้ใช่แล้วก็เอาทางเมื่อกี้เลยหนึ่งสองสามสวยหอมป่ะ
อืม
หนึ่งทำนะหนึ่งสองสามเออดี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 นั่งโอเคเฮ้ยดีเลยเชิดหน้านิดเดียวอีกทีหนึ่งสองสามเอ้ยเอ้ยดีหนึ่งสองสามโอเคเอม่าเดินมาก่อน ไหนหยุดตรงนั้นแหละ เออเออแต่ว่าแต่ว่าหันข้างนี้ได้ปะ ใช่ หนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสาม อืม ใช่ หนึ่งสองสาม
หงายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
<laughs>
ยากไป
ได้
ลองนี่
แต่ว่า
แต่ว่าไม่มีอะไรมาค้ำเราใช่ไหม
แต่ว่าถ้าร่วงอ่ะ
พี่ไม่บอกใครหรอก
นะ
อืมดูเบื้องหลังเออเออแค่นั้นก็ได้แค่นั้นก็ได้ เออ หนึ่งสองสาม ค้ำไว้ก่อนนะดีแล้วดีแล้ว เฮ้ยสวยสวยขออีกที หนึ่งสองสามค้ำไว้ก่อน หลับไปเลยก็ได้เดี๋ยวปลุก
อืม
โอเค เฮ้ย หนึ่งสองสาม เออโอเคสวยไป โอเคนั่นแหละ อย่างนั้นหนึ่งสองสาม อืมอิงอิงไปได้ไหม อิงโอเคอย่างนั้น หนึ่งสองสาม สวยหนึ่งสองสาม โอเค อ่ะหนึ่งสองสาม อีกที ค้างไว้นะหนึ่งสองสาม โอเควันนี้จบแล้วเอ็มมา สองสวน สวนส้มกับสวนเก๊กฮวย ไงเหนื่อยปะ
เออยังได้อยู่ค่ะ
คิดด้วยคิดด้วย แอบร้อนนิดนึง
อืม
ก็วันนี้ขอบคุณเอ็มมามากนะครับผมวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ